สวัสดีค่ะ วันนี้มิสมีสูตรแกงอ่อมใบยอแบบภาคกลางมาแบ่งปันค่ะ เป็นอาหารวันๆนะคะ ตำรานี้ได้มาจากการที่ช่วยคุณยายทำกับข้าวที่บ้านค่ะ ทุกๆบ้านในต่างจังหวัดเนี่ยเราก็จะปลูกต้นยอไว้ติดบ้านสัก 2-3 ต้นค่ะ ถ้าเขายังไม่ให้ผลเรา เราก็จะเก็บใบมาทานค่ะ เป็นยาสมุนไพรอีกอย่างหนึ่งนะคะ วิธีเก็บใบยอก็จะเก็บจากยอด 3-4 ใบแรกอะค่ะ ใช้มือเด็ดเอานะคะ เราจะได้รู้ว่าเขาอ่อนมากน้อยแค่ไหนนะคะ สีเขาก็จะเขียวอ่อนๆไม่เข้มมากค่ะ ได้ใบมาเรียบร้อยแล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดเลยค่ะ แถมด้วยผักชายาค่ะ หรือว่าใบผงชูรส อันนี้มีติดบ้านไว้ก็ดีนะคะ ไว้ปรุงรสค่ะ พอได้ใบยอมาแล้วนะคะ เราก็จะเอาใบยอมาตัดแกนกลางของใบยอออกนะคะ ตรงนี้จะแข็งค่ะ ทานไม่ได้ค่ะ ก็ตัดออกทุกใบเลยนะคะ แล้วก็มาเรียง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 ใบกันให้สวยงาม ง่ายต่อการหั่นค่ะ คุณยายสอนไว้ว่าให้เราหั่นซอยๆเป็นชิ้นเล็กๆ เส้นเล็กๆเนี่ยจะดูสวยงามแล้วก็ดูน่าทานมากเลยค่ะ ที่สำคัญทานง่ายนะคะ ทานไม่ยากค่ะ แต่ถ้าบ้านไหนสะดวกที่จะฉีกเป็นชิ้นๆก็ได้นะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่ละบ้านก็มีเทคนิคที่ต่างกันไปนะคะ หั่นให้ได้ตามที่เราต้องการค่ะ ทานมากก็ หั่นเยอะ ทานน้อยก็หั่นน้อยแค่นั้นเองค่ะ จากนั้นเราก็นำใบยอมาลวกน้ำนะคะ ในน้ำเราก็ใส่เกลือไปสักหน่อยหนึ่งนะคะ ลวกน้ำสัก 2-3 นาทีค่ะ ลดความขมของใบยอนะคะ แล้วก็ทำให้ใบยอมีสีเขียวสดค่ะ น็อกในน้ำเย็นนะคะ ประมาณ 2 นาทีก่อนที่จะเอาขึ้นมา แล้วก็ บีบน้ำออกให้หมดนะคะ ส่วนตรงนี้เราได้ปลามาค่ะ ปลาดุกนะคะ เอามาล้างน้ำสะอาดออกสักหนึ่งรอบ จากนั้นก็เอาเกลือนะคะ มาเคล้าเคล้าเคล้าเพื่อลดความคาวของเกลือของปลานะคะ ใส่น้ำนิดนึงค่ะ แช่ไว้สัก 15 นาทีนะคะ ก่อนที่จะล้างเกลือออก หรือถ้าใครจะเอาแป้งมันมาคลุกคลุกคลุกก่อนไว้ก็ได้ค่ะ ก็ลดความคาวได้อย่างนะคะ เราก็จะต้มน้ำให้เดือด แล้วก็เอาปลาเนี่ยลงไปลวกน้ำนะคะ ลวกให้เลือดที่เกาะอยู่ที่ปลาที่มีความคาวเนี่ยออกให้หมด สีปลาก็จะซีดๆค่ะ พริกแกงเนี่ยเราไม่ได้ทำเอง เราซื้อมา แต่ความหอมเขาไม่มีใช่ไหมคะ เราก็มาใส่ข่า ตะไคร้ หอม ผิวมะกรูด แล้วก็เอามาปั่นรวมกันค่ะ ใช้กะทิปั่นนะคะ คราวนี้คุณจะได้พริกแกงที่หอมมากๆเลยค่ะ เพิ่มความเผ็ดใส่พริกสดลงไปอีกสักหน่อยก็ดีนะคะ บางคนไม่ชอบเผ็ดก็ไม่ต้องใส่ค่ะ ใช้อย่างละนิดละหน่อยเองค่ะ หอมสัก 2 หัว ตะไคร้สัก 2 ต้น ข่าสัก 1 ช้อนโต๊ะโดยประมาณนะคะ อย่าใส่เยอะเดี๋ยวมันจะเหม็นเกินไปอะค่ะ จากนั้นเราก็เอากะทิ มาตั้งไฟนะคะ ทำในกระทะเนี่ยมันจะทำให้เราคั่วหรือว่าพลิกไปพลิกมาทำได้ดีกว่า พริกที่ปั่นแล้วนะคะ ก็เอามาใส่รวมกันเลยค่ะ ไม่ต้องคั่วให้แตกมันนะคะ วิธีนี้จะได้แกงที่ไม่มีมันลอยอยู่ข้างหน้าเลยค่ะ คนที่เป็นชาวบ้านแบบบ้านๆคนบ้านนอกเนี่ยเขาไม่ชอบแกงมันๆค่ะ เราก็ใช้ไฟอ่อนๆค่ะ ต้มกะทิให้สุกไปกับพริกแกงพร้อมๆกันนะคะ ทั้งหัวกะทิหางกะทิใส่น้ำลงไปอีกนิดนึงถ้าข้นนวลเกินไปนะคะ โอเคค่ะ ได้แล้วค่ะ ได้น้ำแกงแล้ว คราวนี้ก็ปล่อยให้น้ำแกงเดือดนิดหนึ่งค่ะ ก่อนที่เราจะใส่ปลา ปลานะคะ ก็เราลวกแล้วเนี่ยค่ะ เราก็จะมีปลาที่ไม่มีเลือด มันก็จะดูสะอาดสะอาดหน่อย ใส่ลงไปเลยค่ะ ให้ท่วมน้ำแกงนะคะ ไม่ต้องไปคนเลยค่ะ ไฟเบาๆอ่อนๆ กะทิไม่แตกมัน เนื้อปลาก็จะไม่เละด้วยนะคะ ใช้เวลาทำประมาณ 4-5 นาทีไม่เกินนี้หรอกค่ะ เนื้อปลาจะสุกหรือไม่สุกเนี่ย เราก็มาเช็คดูอีกทีหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้ใส่เนื้อปลาให้เต็มเลยนะคะ ดูสังเกตไฟนะคะ เปิดไฟอ่อนๆ เบาๆค่ะ ไม่ต้องใจร้อนค่ะ ทำอาหารไทยต้องใจเย็นๆนะคะ เราใช้ส้อมจิ้มๆดูค่ะว่าใช้ได้หรือยัง ถ้าใช้ได้แล้วเนื้อปลาก็จะนิ่มๆหน่อยก็จิ้มลงไปได้ เอาผักไชยานะคะ เป็นผักผงชูรสค่ะ เป็นการปรุงรสอย่างหนึ่งนะคะ เอามาใส่ค่ะ การต้มผักไชยาก็คือเหมือนทำให้น้ำแกงเนี่ยนัวขึ้น เราจะไม่ใช้ผงชูรส เราจะไม่ใช้ผงคนออะไรทั้งสิ้นนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บค่ะ แล้วก็เกลือค่ะ แต่ถ้าใครชอบน้ำปลาก็ใส่น้ำปลาได้นะคะ เราสะดวกที่จะใช้เกลือมากกว่า เพราะเราไม่ต้องการผงชูรสใช่ไหมคะ จากนั้นเราก็เอาใบยอที่เราลวกน้ำเรียบร้อยแล้วใส่ลงไปค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ปล่อยให้เดือดสัก 4-5 นาที จะไฟเบาๆนะคะ อ่อนๆนะคะ น้ำแกงก็จะงวดๆลงไปค่ะ ได้แล้วค่ะ แกงอ่อมใบยออาหารแบบบ้านๆเลยค่ะ